ทนายนิด้าแจงแล้วหลังดราม่าเทเฌอเอม ลั่นแก้ปัญหาด้วยการไม่สร้างปัญหา หลังจากกระแสตีกลับครับมีแชท เจ็ดสิบเก้า แผ่นหลุดว่อน ปมร้อนเวทีนางงาม โดยเฌอเอม ชญาธนุสผู้เข้าร่วมประกวด มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ นั้น ที่มีกระแสดราม่ากันอย่างหนัก จนกองประกวดนั้นประกาศตัดสิทธิ์ ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษวีนา เพื่อนร่วมนางงามที่มีการบูลลี่ในแชทพร้อมประกาศขอไม่เข้าร่วมประกวดเวทีไหนอีก รู้ไม่เหมาะสม โดยทนายนิด้าไปร่วมแถลงข่าวก่อนหน้านี้กับเฌอเอม โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า แก้ปัญหาด้วยการไม่สร้างปัญหา เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด แฮชแท็ก ทนายนิด้า แฮชแท็ก ทนายหญิงสายลุย กลายเป็นดราม่าถูกโยงไปว่าทนายนิด้านั้นเทเฌอเอมไป ล่าสุดนั้นทนายนิด้าจึงได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงว่า แฮชแท็ก เทลูกความ แฮชแท็ก น้องเฌอเอมในฐานะทนายความ นิด้าทำงานไม่เคยเลือกลูกความ แต่จะเป็นลูกความที่เลือกทนายความที่ตนให้ความไว้วางใจในการให้ความช่วยเหลือ ทนายความมีหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือลูกความอย่างดีที่สุด เราไม่ได้มีหน้าที่ในการทำผิดให้เป็นถูก แต่เรามีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาตามช่องทางของกฎหมาย ไม่ใช่ตามความรู้สึก มีหน้าที่หาทางออกให้ดีที่สุดให้กับลูกความ หากแม้คดีใดได้ขึ้นสู่การพิจารณาของศาล คนที่มีหน้าที่ชี้ถูกหรือผิด จะเป็นหน้าที่ของศาลไม่ใช่ทนายความ บทบาทของทนายความในศาลนั้น ทนายมีหน้าที่รวบรวมข้อเท็จจริง พยานหลักฐานทั้งปวงที่มี แล้วเสนอให้ต่อศาลพิจารณาว่า แบบนี้ผิดหรือไม่ ถ้าท่านว่าผิดก็ตามนั้น ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกหรือซับซ้อนอย่างใด แต่ถ้าเสนอไปแล้วไม่ผิด แม้ในความรู้สึกสังคมจะมองว่าผิด แล้วทนายความให้ความช่วยเหลือต้องถูกประณาม นิด้าก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะหน้าที่ของสังคมกับหน้าที่ของทนายความในศาลอยู่คนละบทบาทกัน ในกรณีของน้องเฌอเอมที่หลายท่านเข้าใจว่าทนายนิด้าเท ตรงนี้นิด้าค่อนข้างไม่สบายใจ จึงอยากขออธิบายให้ทราบว่าไม่ใช่ นิด้าไม่ได้เทใคร และไม่เคยเทลูกความท่านใด หากน้องประสงค์จะให้ทนายนิด้าทำหน้าที่ในฐานะทนายความของน้อง นิด้าก็ยังสามารถทำหน้าที่นี้ได้ และจะทำอย่างเต็มความสามารถต่อไป แฮชแท็ก เพราะนิด้าคือทนายความ แฮชแท็ก ทนายนิด้า แฮชแท็ก ทนายหญิงสายลุย เป็นโพสต์ข้อความอัปเดตล่าสุดของทนายหญิงสายลุยครับ อย่างทนายนิด้าที่ได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ